ไม่ให้ไปคุยกันให้รู้เรื่องกับไอ้พี่ต้นมีเมียน้อยใช่ไหมที่ออกจากบ้านทุกวันน่ะ
พอพอเถอะค่ะ อย่าทะเลาะกันเลยค่ะ อายข้างบ้านเขานะคะ
ฉันบอกแล้วไงเป็นแค่แม่บ้านอย่ามาเสือกเรื่องของเจ้านายอะ
เฮ้ยพอได้แล้วแป๊ก อะไรของเธอเนี่ยเธอมันบ้าจริงๆเลยใครพูดอะไรก็ไม่ฟัง นี่เธอรู้ไหม ฉันทนความประสาทแดกของเธอในแต่ละวันอะมากแค่ไหนวันๆหาแต่เรื่องเข้าหัวเข้าสมองเนี่ย
เนี่ย
หุบปากได้แล้ว
พี่ต้น พี่ต้น บอกให้หยุดเดี๋ยวนี้ เฮ้ย จะไปใช่ไหมฮะ ไอ้ผัวเลว นี่พี่ต้นแอบมีผู้หญิงคนอื่นใช่ไหมใช่ไหม พี่ต้นไม่ยอมกินข้าวฉันน่ะฉันอุตส่าห์ทำข้าวให้พี่อ่ะพี่ไม่ยอมกินข้าวฉันเลยอ่ะพี่มีคนอื่นใช่ไหมพี่ต้น
โอ๊ย อะไรของเธอเนี่ย ที่ฉันไม่กินข้าวเนี่ยฉันรีบไปทำงานวันนี้ฉันต้อง present งาน project ใหญ่ และไอ้งานเนี่ยถ้ามันผ่านได้ชีวิตเราก็จะดีขึ้น เธอเป็นสติแตกไปแล้ว
พี่ต้นว่าฉันสติแตกเหรอ นี่ไง นี่ไงพี่ต้นว่าฉันสติแตกอะพี่ต้นเปลี่ยนไปอะพี่ต้นไม่เหมือนเดิมอะ2-3 อาทิตย์นี้อะพี่ต้นไม่เหมือนเดิมเลยพี่ต้นไม่ปกติอะพี่ต้นเปลี่ยนไปอะพี่ต้นว่าฉันอะ
นี่ ที่ฉันไม่ปกติเนี่ยเพราะว่าฉันมีงานใหญ่มีโปรเจกต์ที่ต้องคิดต้องทำถ้าไอ้งานนี้มันผ่านไปได้เนี่ยชีวิตเราก็จะดีขึ้นไงที่เธอไม่ฟังฉันเลยหรือยังไง
ฟัง
เราเคยคุยกันแล้วนะ
ฉันฟังตลอด แต่ฉันไม่คิดว่าพี่ต้นจะไม่มีเวลาให้ฉันขนาดนี้ ถ้าเป็นแบบนี้ ฉันจะไม่ทนพี่แล้วนะ
เธอทนไม่ได้เธอก็ต้องทนเธอมันโตแล้วนะแป๊ก
นี่พี่กล้าขึ้นเสียงใส่ฉันเหรอ
คุณแป๊กคะคุณแป๊ก คุณแป๊กอย่ากรี๊ดเลยค่ะ อายคนข้างบ้านเขานะคะ คุณแป๊ก
ทำไมต้องอาย ฉันไม่ได้ขอข้าวมันกินซะหน่อย
นี่ มันจะไปกันใหญ่แล้วนะ เธอไม่อายแต่ฉันอาย เฮ้ยฉันไปทำงานดีกว่าเดี๋ยว present งานไม่ทัน
พี่ต้นจะไปจริงๆใช่ไหม ไอ้ผัวเลว
เอ้ย คุณแป๊ก นี่ คุณแป๊กทำอะไรคะเนี่ย มันสกปรกนะคะคุณแป๊ก
ก็บ้วนน้ำไงมองไม่เห็นเหรอ หรือตาบอด โถสิ โทษฐานที่เสือกพูดแทรกตอนที่ฉันคุยกับพี่ต้น ครั้งหน้าช่วยจำไว้ด้วยนะเป็นแค่แม่บ้านอย่ามาเสือกสาระแนเรื่องของเจ้านาย สะเอะ
คุณกวางพอที่จะเข้าใจแล้วใช่ไหมครับ
เข้าใจแล้วค่ะ
ครับแล้วส่วนด้านนี้นะครับผมทำเป็นกราฟสั้นๆให้คุณกวางเข้าใจได้ง่ายๆนะครับคุณกวางสังเกตนะครับว่าการส่งข้าวนะครับเมื่อปี 2564 นะครับ กับปี 2566 คือในปีนี้นะครับคือข้าวของเราเนี่ยมีคุณภาพมากและมีจำนวนมากพอที่จะ ส่งออกไปถึงตลาดโลกเลยนะครับคุณกวาง นะครับโปรเจกต์นี้ผมตั้งใจมากเป็นพิเศษนะครับเพราะผมสังเกตจากการตลาดแล้วนะฮะ ของเรามีความชัดเจนมากมากกว่าตลาดอื่นๆนะครับและผมหวังว่าโปรเจกต์นี้น่าจะผ่านไปด้วยดีนะครับผม คิดว่าการส่งออกในครั้งนี้น่าจะทำกำไรให้คุณกวางได้อย่างพอใจครับ
งั้นเชิญคุณต้นนั่งลงก่อนค่ะ
ขอบคุณครับ
ดีมากเลยค่ะคุณต้น งั้น ฉันจะให้คุณต้นดูแลโปรเจกต์นี้นะคะ
ขอบคุณคุณกวางมากนะครับ ที่ให้โอกาสผมได้ทำงานนี้ แต่ ก็จะผ่านงานนี้มาได้นะครับ เอาผมซะแบบ หนักเหมือนกันเลยนะครับ
ฉันรู้ค่ะว่ายังไงยังไงคุณต้นก็ต้องผ่านแน่นอน เพราะว่าคุณต้นมีในสิ่งที่คนอื่นไม่มี
สิ่งนั้นคืออะไรเหรอครับ
ก็ความทะเยอทะยานของคุณต้นไงล่ะคะ หลังจากนี้คุณต้นต้องทำงานให้หนักมากขึ้นกว่าเดิมนะคะ คุณต้นต้องเอาภาพในหัวที่มีเอาออกมาใช้ให้ได้มากที่สุดค่ะ
จะไปใช่ไหมฮะ ไอ้ผัวเลว นี่พี่ต้นแอบมีผู้หญิงคนอื่นใช่ไหมใช่ไหม ฉันอุตส่าห์ทำข้าวให้พี่อะพี่ไม่ยอมกินข้าวฉันเลยอะพี่มีคนอื่นใช่ไหมพี่ต้น
โอ๊ยเธอมันโตเลยนะแป๊ก
นี่พี่กล้าขึ้นเสียงใส่ฉันเหรอ จะไปจริงๆใช่ไหม ไอ้ผัวเลว
คุณต้นคะ คุณต้นคะ
ครับคุณกวาง
นี่ คุณต้นกำลังกังวลอะไรอยู่เหรอคะ ฉันแนะนำนะคะว่าอย่ากังวลเลยค่ะ คุณแค่สนุกกับงานแล้วทุกอย่างจะออกมาดีเองค่ะ
คุณกวางครับสิ่งนี้แหละครับ ที่ผมกังวลที่สุดเลย โดยเฉพาะปัญหาผมที่บ้านนะครับ คือตอนนี้ เมียผมที่บ้านเนี่ยเขาเข้าใจผมผิดคิดว่าผมเนี่ยไปมีผู้หญิงคนอื่น เพราะว่าผมมัวแต่ยุ่งกับงานโปรเจกต์นี้ครับคุณกวาง ทำให้ผมเนี่ยไม่มีเวลาให้เขา เขาก็เลยเข้าใจผมผิดครับ
แต่นี้งาน present คุณต้นก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนี่คะ คุณต้นก็แค่กลับไปอธิบายให้เขาฟัง แต่ถ้าเขาไม่ฟัง คุณต้นก็ต้องพูดให้เขาเชื่อใจให้ได้นะคะ
คุณกวางครับ ผมทั้งพูดทั้งอธิบายทุกอย่างให้เขาฟังแล้วแต่เมียผมเขาไม่ฟังเลยครับ
งั้นคุณต้นก็ต้องตัดสินใจแล้วล่ะค่ะ บางครั้งอะไรที่ตัดได้ก็ต้องตัด เชื่อฉันนะคะ ไม่มีใครช่วยคุณได้นอกจากตัวคุณเอง
ครับคุณกวางผมขอบคุณมากนะครับ งั้นผมขอตัวก่อนนะครับคุณกวาง
พี่ต้น ใช่เลยอะ น้ำหอมผู้หญิงอะพี่ต้นมีเมียน้อยใช่ไหม ใช่ไหมนี่มันกลิ่นน้ำหอมผู้หญิงเนี่ย
โอ๊ยอะไรของเธอเนี่ยแป๊ก เธอมันจะบ้าไปแล้ว ฉันกลับมาเหนื่อยๆนะอย่ามาหาเรื่องได้ไหม
หาเรื่องอะไรล่ะเนี่ย กินน้ำหอมผู้หญิงอะพี่ต้นมีเมียน้อยอะ
เธอมันบ้า ไม่คุยกับเธอแล้ว
ไม่ให้ไปคุยกันให้รู้เรื่องไงพี่ต้นมีเมียน้อยใช่ไหมที่ออกจากบ้านทุกวันอะ
พอพอเถอะค่ะอย่าทะเลาะกันเลยค่ะอายข้างบ้านเขานะคะ
ฉันบอกแล้วไงเป็นแค่แม่บ้านอย่ามาเสือกเรื่องของเจ้านายอะ
เฮ้ยพอได้แล้วแป๊ก อะไรของเธอเนี่ยเธอมันบ้าจริงๆเลยใครพูดอะไรก็ไม่ฟัง นี่เธอรู้ไหม ฉันทนความประสาทแดกของเธอในแต่ละวันอะมากแค่ไหนวันๆหาแต่เรื่องเข้าหัวเข้าสมองเนี่ย
เนี่ย
หุบปากได้แล้ว ฉันยังพูดไม่จบเลย เธอรู้ไหมว่าเธอเนี่ยทำให้ฉันเครียดมากแค่ไหน ฉันตัดสินใจแล้ว ฉันจะไม่ทนกับเธออีกต่อไป ถ้าให้เธออยู่นะ ฉันเนี่ยมีหวังเป็นคนประสาทแน่ๆ
พี่ต้นพูดแบบนี้พี่ต้นพูดแบบนี้พี่ต้นหมายความว่าไงอะ
หมายความว่ายังไงเหรอ ฉันก็จะเลิกกับเธอไง ฉันให้เวลาเธอ1 ชั่วโมงนะเธอไปเก็บเสื้อผ้าข้าวของของเธอออกจากบ้านของฉัน ถ้า1 ชั่วโมง ฉันกลับมาเธอยังอยู่ที่นี่แล้วก็ ฉันนี่แหละจะลากเธอออกไปเอง
ไม่นะพี่ต้น พี่ต้นจะเลิกกับฉันนี่ไงพี่ นี่จะเลิกฉันเพราะมีเมียน้อยใช่ไหมล่ะ บอกแล้วนะเนี่ย
ฉันเคยเตือนแล้วบอกคุณแล้วใช่ไหมคะ ว่าอยู่บ้านเขาอะ ให้ทำตัวดีๆไม่ใช่ว่าคอยแต่หึงผัวระแวงผัวอยู่อย่างเงี้ย คุณจำไว้เลยนะคะ ว่าคนอย่างคุณน่ะอยู่กับใครไม่ได้หรอกค่ะ
บอกเลิกอ่ะ ไม่ ฉันไม่ไปหรอก
ถ้างานนี้ฉันผ่านได้เนี่ยชีวิตของเรามันก็จะดีขึ้นไงแป๊ก ฮะ
นิ่ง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 ตอนนี้นะเข้าที่แป๊กใหม่นะเข้าที่แป๊กใหม่นะ
เฮ้ยพี่ลืม พี่พูดอะไรต่อนะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมสูง
ครั้งหน้าช่วยจำไว้ด้วยนะเป็นแค่แม่บ้านอย่าสะเอะเรื่อง
ก็พอแล้วใส่เรื่องไปเอาขยับ
ถอยหลังถอยหลังแล้ว
แล้วตอนนี้ฉันตัดสินใจแล้ว ฉันจะไม่ทนอยู่อีกต่อไป หรือเนี่ยคน เดี๋ยวเข้าที่พี่ดีกว่า
เอากินแล้วหุบปากเลยเนี่ยแล้วหุบปากแล้วแบบไม่ใช่ว่าทน
ชาวบ้านเขาค่ะ
นี่อีกแล้วเหรอฉันบอกแล้วไงเป็นแม่
เอาเข้าตรงนี้เลย
สิ่งนั้นคืออะไรเหรอครับ
ก็ความทะเยอทะยานเลยอะ
เข้าตรงนี้ ข้อความที่
ครับคุณกวาง แต่ผมพูดแล้วอธิบายความหมดแล้วนะฮะ คือเมียผมก็ยังไม่ฟังเลยครับคุณกวาง
นี่
งั้นคุณ